ครับ อันนี้เป็นข้าวที่สามเนาะครับ ข้าวสามเมื่อบ่กี่มื้อมานี่แหละครับ เขียวแล้วครับ อยากงามเหลือเกิน อยากงามครับ ครับ แต่ทีนี้เมื่อเป็นจั่งซี้แล้วนะครับ เริ่มตั้งหลักได้แล้วนี่ ก็ต้องการน้ำครับ ก็ต้องสูบน้ำใส่ ก็ต้องเติมน้ำให้นะครับ สูบมาแล้ว 2 ชั่วโมงแล้วครับ สูบน้ำใส่เนี่ยนะครับ ก็ไฮ่ถัดไปก็สามแล้วมื้อวานนะครับ สามแล้วนะครับ บ่โดนครับ คันสามแล้วแป๊บเดียวมันก็ตั้งหลักได้อะครับ แบบนี้แหละครับ บ่โดนครับ ข้าวตั้งหลักได้นะครับ อันนี้เขียวนะครับ ผิดหูผิดตาทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องสูบน้ำใส่ เพื่อให้หญ้ามันตายนะครับ ให้ข้าวขึ้น พอข้าวขึ้นแล้วก็ เพิ่นว่าข้าวเหยียบหญ้านะครับ ข้าวมันเหยียบหญ้าก็คือหญ้าสิตาย ก็สิมีแต่ต้นข้าว ก็สูบน้ำใส่ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับ แต่ก็บ่ทันได้หลายปานใดเนาะ เครื่องสูบส่ำนี้ สูบแล้วมันก็ไหลลงสาคืนซะแล้วช่วงหนึ่งครับนี่ มันไหลหม่องนี้แหละครับนี่ บ่ได้มาเบิ่ง จะสูบ ก็ไหลลงสระคืน เพิ่งมาปิดนะครับ ฮอยปิดใหม่ๆ นี่แหละ ก็มาปิดเพื่อบ่ให้ไหลลงคืน เบิ่งทางนี้น้ำยังบ่ทันมาเลยครับเนี่ย นามันต่ำไปทางนั้น ทางฝั่งนั้นนะครับ ไฮ่นาบ่เสมอ ทางนี้น้ำบ่ทันมาเลยเนี่ย แต่มันบ่ไหลลงคืนก็สิหลายเติบละ คันบ่ได้มาเบิ่งนะครับ ทีนี้ถ้ามีน้ำขังใส่บัดนี้ก็ โอ้ สัดจวกเลยล่ะครับ งาม ก็ต้องอาศัยน้ำจากสระนี่แหละครับ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ก็บ่แฮง บ่เป็นน้ำเป็นตอน ก็ต้องสูบน้ำจากสระลงไปใส่ครับ ในปีหน้าก็ว่าสิเฮ็ดตรงนี้แหละ ให้มันสูงๆ ให้มันเก็บน้ำได้หลายๆ นะ เฮ็ดตรงนี้ให้ดี กั้นน้ำ เก็บน้ำ น้ำนี่มันมาจากบ้านครับ ไหลมาจากบ้านนะ ถ้าตัวนี้สูงมันก็จะเก็บน้ำได้หลายนะครับ ก็ต้องเอาตอนี่ออก ฝังท่อดีๆ ก็จะช่วยเวลาจั่งซี้ล่ะ เวลาเราขาดน้ำครับ ตอนี้ต้องเอาออก ก็รอแมคโครอยู่ นัดแมคโครแล้วก็บ่เห็นมา คุยกันแล้วว่าสิมาแต่บ่เห็น ก็ต้องรอไปเรื่อยละ อาจจะเป็นฤดูกาลหน้าพุ้นละ หน้าลงหน้าแล้ง เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ฮู้ดอก แล้วครับ กอไผ่ก็อยากงามครับ งาม ปีนี้ใหญ่ละ ต้นสะเดา มันได้เก็บกินจักเทื่อแล้วครับ มีต้นอยู่ บ่เก็บกิน เนาะ แม่บ้านเพิ่นก็บ่สบายแล้วครับ ช่วงนี้ ไปซอยงานฌาปนกิจ ผู้น้อยมาไปเป็นแม่ครัว ลุยหนัก สิสูบโดนปานใดล่ะนี่
หมดน้ำมันเลยนะ
หมดน้ำมัน โอ้
ละ 2 ทุ่มพุ้นละ
<laughs> 2 ทุ่ม
ฝนบ่ตกเนาะ สูบรอปานใดก็บ่ตกให้
เทื่อก่อนมันตก
เทื่อก่อนมันตกซั่นแหละ
มื้อนี้ก็เลย
คิดว่า
คิดว่าสิเอามาสูบให้มันตกอีก โอ้ คันแบบนี้
มันก็ลอยอยู่นี่
เป็นตาตกอยู่ครับเนี่ย เป็นตาตก เป็นตาตก มื้อวานก็จั่งซี้ละ อากาศเป็นตาตกอยู่ แต่ก็บ่ตกเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ตอนนี้ต้องการน้ำแล้ว ครับ ก็คงสิสูบไปจนน้ำมันหมดครับ ก็น่าจะประมาณทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นละ
เพราะว่าสิหลก ให้เขาหลกหญ้าจักสองคน มื้ออื่นก็แล้วดอก หลกหญ้า
หลกอยู่ไส
หลกอยู่นี่ล่ะ
ไฮ่เนี่ย ไฮ่นี่คือไฮ่พุ้น
นั่นก็มี ไฮ่พุ้นก็มี ไฮ่นี่ก็มี เป็นดอนอยู่
หลกหญ้า
หลกแล้วก็เอากล้าที่หลกไว้อยู่พุ้นหัวนา เอามาดำปรับใส่ กล้าอยู่หั่นก็บ่ 30 มัดอยู่บ่ บ่ได้หลกอีก ก็หลายอยู่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ฟังส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิไปเก็บบักเขียบต่อ บักเขียบนกกินแซวสระเลยครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เวลา 16.38 ครับ ทำท่าว่าจะตกนะครับ ทำท่าว่าจะตก ภาวนาให้ตกครับ เมฆก็มีแน่อยู่ครับ เมฆมีครับ ภาวนาให้ตกครับ ตอนนี้เวลา 16.46 ครับ ก็แฮงมาหน่อยแล้วครับเนี่ย ครับ เครื่องสูบก็สูบน้ำอยู่ท่ง บ่ได้ไปปิดเลย เบิ่งครับ เบิ่งต่อไปว่ามันสิแฮงบ่แฮง หยุดแล้วครับ บ่คือ ตกแป๊บเดียว ก็มีเมฆอยู่นิดหน่อย